นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต น้องบอนนาด่างสามสีนะฮะต้นของผมที่ผมเพาะเมล็ดไว้นะครับ ชื่อที่ผมตั้งไว้มันชื่อตั้งคร่าวๆเพราะว่าคนถามมาเยอะมากเลยว่าน้องชื่ออะไรว่าด่างอะไรผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงฮะผมเจอผมก็เลยเออตั้งชื่อตามสถานที่ไปนะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อคร่าวๆว่าน้องน้องอ่าพิงพิงสยามนะครับ บอนนาพิงสยามเพราะว่า น้องเขามีด่างสามสีครับเป็นสีขาวชมพูเหลืองนะครับ จุดเด่นของเขาเลยแล้วก็ใบที่เป็นใบแม่หรือว่าใบต้นที่เขาผมถ่ายไปก็สามใบเพาะแล้วผมเพาะออกมานะครับ ติดสามสีเหมือนกันครับเป็นสีชมพูขาวเหลืองนะครับทุกคนเห็นดูดีนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเห็นไหมครับ ชมพูขาวเหลืองนะครับ ตรงตามปกนะฮะ ทุกคน หลายคนก็บอกว่ามีมีคนบอกผมว่าอ่าเป็นต้นพิงค์อันดามันบ้างละ จริงครับหลายคนเลยครับบอกว่าเป็นคล้ายๆพิงค์อันดามันครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่นะฮะติดด่างเยอะมากนะครับ สังเกตได้เลยนะครับไอ้ที่มันเขียวๆนี่ทุกคนเดี๋ยวว่ามันเขียวนะครับของจริงมันมีด่างมันมีแบบสีอื่นแทรกด้วยนะฮะแต่ดูในกล้องมันดูเหมือนเป็นเขียวแต่มันไม่ได้เขียวนะฮะมันออกเหลือง ออกมิ้นท์ๆนะครับ นะครับมีด่างหลายแบบเลยนะฮะทุกคนมีทั้งฮาร์ป มีทั้งชมพูขาวชมพูมิ้นท์แล้วก็ขาวเหลืองแบบ สลับกันไปแล้วทุกคนลองสังเกตดู แล้วก็ชมพูแบบอ่อนๆชมพูพีชๆนะครับ นี่สองกล่องเลยฮะติดเยอะมากฮะ เปอร์เซ็นต์การติดด่างผมว่าเจ็ดห้าหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ ดูจากการด่างดูครับทุกคนเห็นไหม เขียวเขียวไม่ได้เยอะเลยนะทุกคนมันออกเป็นสีมิ้นท์นะทุกคนมันออกเป็นสีเหลืองๆนะทุกคน ผมจะบอกยังไงดีฮะ <laughs> นี่ฮะดูดูได้เลยครับ เห็นไหม ด่างทั่วกล่องนะฮะ ฝักนี้เขาให้ลูกด่างจัดเยอะจริงๆฮะ อ่าเห็นไหมครับผมมี ผมมีหลักฐานมาให้ดูนะฮะ นี่นะครับสองกล่องนี้เพาะพร้อมกันนะฮะดูเปอร์เซ็นต์การด่างสิครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู แคะกันมันเลยครับทีนี้ เห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์การด่างเขาเยอะนะฮะ แม่แต่ละแม่บางต้นนะครับฝักคือพอออกมาเขียวเออเลยแล้วมีด่างแค่เล็กๆน้อยๆแต่ดูอันนี้สิครับ เห็นไหมฮะ ด่างเยอะทีเดียวนะฮะมีหลายแบบเลยอ่ะสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม ผมปิดไปต้นหนึ่งอ่ะเขามีลูกค้ามาขอซื้อผมไป หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขาเสนอราคามาให้ปิดให้ผมต้นหนึ่งเองเลยฮะผมก็ปิดไปให้พี่เขาต้นหนึ่งนะฮะ กระจายไปแค่ต้นเดียวเพราะผมยังไม่อยากกระจายเยอะผมจะทำเอาไปทำคิดจะเอาไปทำพันธุ์ไง โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากมาเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะฮะ ทุกคนจะได้หายสงสัยอีกทีนะครับผม ต่อ สมมุติว่าถ้าเป็นเคนนะ เมล็ดที่เราเพาะอย่างเงี้ยนะครับ เราไม่เห็นหน้าแม่หน้าแม่ผมไม่เห็นหรอกแต่ลูกแม่งออกมาด่างสวยอย่างเงี้ยด่างสามสีชมพูอย่างเงี้ย ผมไม่ถามถึงแม่หรอกครับผมเอาลูกนี่แหละ จริงๆ <laughs> ขอให้ลูกสวยด่างสวยไว้ก่อนครับ แค่นั้นเองฮะ ขอบคุณครับ